ที่เดินเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจากแอร์พอร์ตรามคำแหง ให้ทายว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่ค่ะ แบบกระซิบให้ก่อนว่าห้องนี้ไม่ถึง สอง ล้านนะทุกคน เมื่อกี้เราเดินมาจากแอร์พอร์ตลิ้งค์รามคำแหงเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เราก็ถึงแล้วคอนโดฟิลโมเบียสแต่แต่แต่ใครว่าแถวนี้ไม่มีอะไรกินไม่ได้นะคะ เรามีเซเว่นอยู่หน้าคอนโดเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ สามสิบ ตารางเมตร จากเมื่อกี้ที่เราเดินมาใช่ไหมคะ ห่างจากแอร์พอร์ตเรลลิงก์รามคำแหงเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเองค่ะ และที่สำคัญนักศึกษาไม่ต้องกลัวเลย ที่นี่นะคะ ใกล้มอรามคำแหงมาก จะไปทำงานทางฝั่งพระรามเก้าหรือว่าจะไปทำงานลาดพร้าวก็ไม่ไกลนะคะ first jobber เงินเดือนเพียงแค่ หมื่นแปดพัน เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ เจ็ด ใบเทาเท่านั้นเองนะคะ เราได้แบ่งโซนกั้นนะคะสำหรับ หนึ่ง ห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ใครพาเพื่อนมาสายปาร์ตี้แล้วกลัวนอนไม่หลับไม่ต้องกลัวเลยจ้า ห้องนะคะก็มาด้วยพร้อมเตียง ห้า ฟุตขนาดใหญ่นอนได้ สอง คนเลยนะคะ แต่ง built-in เรียบร้อยสวยงามมาก สาย work from home ดูวิวขณะทำงานไม่เบื่อนะคะ นี่วิวเรานะคะเป็นวิวสระว่ายน้ำวิวสวยมากสระว่ายน้ำดีมากทุกคน built-in เสื้อผ้ามาให้พร้อม มาพร้อม สาม บานประตูเลยนะคะ เก็บเสื้อผ้าได้จุกๆไปเลยจ้า นอกจากนี้นะคะ ใครเป็นสายทำอาหารสายปาร์ตี้ที่เราบอกตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เรามี built-in ครัวพร้อม สามารถติดตั้งเตาไฟฟ้าได้เองเลยค่ะ อันนี้นะคะพร้อม built-in เก็บของในครัวเรียบร้อย จัดสรรเป็นระบบเรียบร้อย มีโต๊ะกินข้าวพร้อมด้วยเผื่อใครไม่อยากกินข้าวหน้าทีวีนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน เราติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญเรากั้นโซนแห้งโซนเปียกไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะเลอะหรือว่าพื้นจะเป็นรอยน้ำที่ทำน้ำอุ่นนะคะของชาร์ปทางไฟคอนโดนะคะ ใช้ของแต่ของดีมีคุณภาพเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดจากในห้องนะคะมาจาก เอส บี Furniture ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าจะเป็น First Jobber นะคะ ก็ที่นี่เลยค่ะฟิลโมเบียตอบโจทย์สุดๆ จาก เอ็ม อาร์ ที Airport Link เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เดินมาได้เลย แล้วนักศึกษามหาลัยรามคำแหงก็คือไกลมากๆ ใครที่ทำงานนะคะ ก็แค่ขับรถพระรามเก้าไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้ของเราจากปกติ สอง ล้านกว่านะคะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดแปดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจรีบจองนะคะ location ดี ผ่อนดี ทุกอย่างดีไปหมด facility ครบขนาดนี้ ไม่รีบจองไม่ได้แล้วนะ